ธรรมดาผู้เล่น สี่สิบ นะครับ ก็จะถึงวัยเกษียณแล้วนะครับ แต่สำหรับซลาตันนะครับ ก็ยังเป็นผู้เล่นที่สามารถเป็นเขาเรียกว่า วี ไอ พี อ่ะนะครับก็คือทรงคุณค่าอยู่นะครับ
ครับผม
ถึงแม้วัย สี่สิบ และซลาตันเนี่ยจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับ แล้วสโลแกนของเขานะครับ คือว่าถึงแม้เขาอาจจะอายุมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เขาหายไปคือความรวดเร็วและกำลัง แต่สิ่งที่ได้มาคือความชัดเจนและความคมคายในการยิงประตูมากขึ้นนะครับ ซึ่งซลาตันตอนนี้นะครับ อายุ สี่สิบ แล้วนะครับ แล้วก็มีผลงานมากมายนะครับ วันนี้โค้ชเตี้ยนะครับ จะมาทำการรีวิวกันนะครับ แล้ววิเคราะห์กันว่าทำไมซลาตันอายุ สี่สิบ ปีถึงยังแจ๋วอยู่
ครับวันนี้ครับผมจะมาคุยกับประวัติของคร่าวๆของเจ้าเสือเฒ่านะครับหรือว่าเขาเรียกว่า บะโอพระเจ้าซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับ
ครับ
ซลาตันครับตอนนี้คือในวัยอยู่ที่สี่สิบปีแล้วเขาเรียกว่าสี่สิบยังแจ๋วปกติส่วนใหญ่นักเตะ
ครับ
สักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยจะน่าจะมีการ retire ไปแล้วแต่ซลาตันเขายังรักษาร่างกาย
ครับ ครับ
และยังเล่นฟุตบอลมาถึงปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เขาว่าเป็นนักเตะที่ ทุกที่นิสัยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาเรียกว่า
ครับ
มีคนเกลียดแต่เกลียดเขาไม่ลง
ครับ อ่า
อ่าซลาตันนะครับ
ทำไมทำไมถึงต้องเรียกอย่างนี้ฮะ
เพราะว่าซลาตันนะครับคือเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นการทำอะไรเขาจริงจัง
ครับ
แล้วเขาและการยิงยโสของเขาเนี่ยทำให้นิสัยเขาเป็นคนที่อ่าทุกคนไม่ค่อยชอบ
ครับ
แต่เกลียดไม่ลง
ครับ
เกลียดไม่ลงเพราะว่าหนึ่งด้วยฟอร์มการเล่นของเขาที่สุดยอด
ครับ
และการเล่นของเขาที่เป็นอัจฉริยะเป็นแบบอย่าง
ครับ คือปาก ปากดีปากมาก แต่ทำได้
ใช่ครับเขาเรียกว่าไม่ได้โม้
ครับ
ถึงแม้ว่าเราโม้เขาก็พูดเขาก็ทำได้
ครับ
สโมสรแรกนะครับของเจ้าซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับคือสโมสรที่สวีเดนนะครับสโมสรมัลโม
เมาโม
มัลโมเนี่ยเป็นสโมสรบ้านเกิดของซลาตัน
ครับ
แล้วซลาตันนะครับย้ายจากสโมสรมัลโมเนี่ย มาอยู่สโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม
ครับ ตอนนั้นเฉิดฉายเลยเนาะ
ตอนน่ะ ตอนนั้นเฉิดฉายแล้วครับ ตอนนั้น อาแจ็กตอนนั้นอ่าเหมือนที่ว่าอาร์เซนอลจะได้ตัวซลาตันแล้วแต่ก็ไม่ได้
ครับ
ย้ายมาอีกหนึ่งสโมสรครับเขาเรียกว่าสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งอิตาลีคือสโมสรยูเวนตุส
ยูเวนตุส
ตอนนั้น
ตอนนั้นดีไหม
ดีมากครับตอนนั้นยูเวนตุสเนี่ย ตกชั้นไปแล้ว
ครับ
อ่าเล่นถูกตกชั้นด้วยการอ่าที่ว่าคดีล้มบอล
อืม
แล้วซลาตันเป็นเป็นนักเตะที่แฟนยูเวนตุสค่อนข้างเกลียดเพราะว่าหนีสโมสร
ครับ หนีซ้อมหรือหนีสโมสร
หนีหนีสโมสรคือปุ๊บเสร็จพอสโมสรตกชั้นไปเล่นเซเรียบีซลาตันกลับย้ายออก
อืม
เพราะไม่เชื่อสโมสรให้ขึ้นชั้น
อืม
แต่ปีนั้นยูเวนตุสตกชั้นปีนั้นและก็ขึ้นปีนั้นด้วย
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งทีมครับแล้วก็ย้ายจากย้ายข้ามฟากมาไม่ไกลครับมาอยู่กับสโมสรคู่แข่งคืออินเตอร์มิลาน
อินเตอร์มิลาน
แล้วก็ทำแล้วก็คว้าสามแชมป์
อืม
ในยุคของโจเซ่มูรินโญ่คืออ่าได้แชมป์ด้วย
อืม
เนี่ยคือความเกรียนของซลาตัน
ครับ
แล้วก็จากอินเตอร์มิลานนะครับตอนนั้นซลาตันก็เข้าไปสู่ในทีมต่างดาวคือทีมบาร์เซโลนา
ครับ
ตอนนั้นที่มีโรนัลดินโญ่ซามูเอลเอโต้เลโอเนลเมสซี่ตอนนั้นถือว่าเป็น ยักษ์ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ พอจากนั้น พอที่บาร์ซ่าเปลี่ยนโค้ชใช่ไหมครับซลาตันก็ไม่ค่อยได้ลงสนามก็
ครับ
ย้ายมาอยู่ทีมอ่า Ac Milan อีกครั้ง
ครับ
ในสัญญายืมตัว
ครับ
แล้ว Ac Milan ก็ซื้อตัวเขามาอีกครั้ง
อืม
พอซลาตันเล่นให้กับ Ac Milan แล้วก็ เล่นได้อยู่แค่ปีเดียว ตอนนั้นอ่ะแล้วก็ทีมยักษ์ใหญ่แห่งฝรั่งเศสคือทีมปารีส แซงต์แชร์กแมง
ครับ
ได้ทำการทุ่มเงินคว้าซลาตัน
อืม
ไปเล่นให้กับสโมสรปารีสตอนนั้นคือเขาเรียกว่าเป็นสุดยอดแล้วก็พาปารีสคว้าแชมป์มาอย่างเรื่อยมา
ครับ
พอซลาตัน หมดสัญญาแล้วเสร็จก็ยังมีสโมสรอีกหนึ่งทีมก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นคือผู้คุมทีมของแมนยูคือโจเซ่ มูรินโญ่
ครับ
ที่เป็นเจ้านายเก่าซลาตันสมัยที่อยู่อินเตอร์มิลาน
ครับ
ก็ดึงซลาตันมาเล่นให้กับแมนยูอีก
อือฮึ
พอซลาตันจบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกซลาตันก็กลับไป ค้าแข่งในลีกไทยแลนด์คือลีกอเมริกา
อืม อืม
กับสโมสร แอล เอ Galaxy
แต่อะไรกาแล็กซี่ใช่
รับไปที่นั่นก็ถือว่าแมตช์แรกซลาตันยิงประตูชัยให้กับทีม แอล เอ ชนะเลย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ครับซลาตันทุกคนที่ว่าซลาตันหมดไฟแล้วแล้วถามว่า แล้วซลาตันก็กลับมา Ac Milan อีกครั้งในในปี สองพันยี่สิบ
อืม
เขาว่าซลาตันเนี่ยหมดไฟหมดยุคแล้วไม่มีแล้วแต่เสือเฒ่า เสือเฒ่าคนนี้ยังมีลาย
ครับ
มาอยู่สโมสร Ac Milan เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบแปด แมตช์ ยิงไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูอันนี้ถือว่าเป็นความสุดยอดของ
ใช่
โอ้พระเจ้า แล้วพระเจ้าแล้วก็ซลาตันเขาก็มีเคล็ดลับหลายๆอย่างในการดูแลร่างกายการฟิตซ้อมการมีระเบียบวินัย
ครับ
เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตาแล้วก็เป็นไอดอลให้แก่น้องๆทุกคน
อีกอย่างหนึ่งคือ เขา เขาเป็นคนที่มีอีโก้นะ
มีอีโก้แต่ใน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 ทางอีโก้ของเขาเนี่ย
ครับ
สามารถทำให้ตัวเองทะลุไปถึงเป้าหมายได้ครับผม
ครับ ส่วนหนึ่งความสำเร็จของของการที่เขาปลดล็อกจากอีโก้ได้คือเขาจะเป็นคนไม่ฟังใครเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
แต่แล้วเขาก็จะมีวิธีแนวคิดของเขาแต่วิธีแนวคิดของเขาก็เป็นวิธีแนวคิดที่ทำให้เขามีการพัฒนาแล้วก็ทำให้เขา อ่าเขาเรียกว่าไม่ตกอับอยู่กับเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆถึงแม้ว่าด้วยวัยจะสี่สิบปีแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วอีกส่วนหนึ่งคือเขาฟัง การรักษาสุขภาพเกี่ยวกับการแพทย์ตลอด
ใช่ครับเขาเรียกว่า
อืม
ใช้พวกหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในร่างกายแล้วก็หลักการแล้วก็หลักโภชนาการด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
ผมได้ข่าวว่าซลาตันเคยเรียนเทควันโด
ใช่ครับตอนนี้คือซลาตันคือ หนึ่งซลาตันจะเป็นหนึ่งคนที่สามารถ
อืม
ทำลูกกลางอากาศพวก back kick พวก scorpion เนี่ยที่ว่าทำด้วยลูกต่างๆใช่ครับครับ
เพราะว่าต้องเรียนเทควันโดมาก่อนนะ เออเราก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เพิ่มเติมในคำถามสุดท้ายนะครับซลาตัน อิบราฮิโมวิชผมจะถามว่า
อืม
สโมสรที่ซลาตัน อ่าเฉิดฉายและเติบโตสโมสรแรกคือสโมสรอะไรครับ
ครับ โอเคครับ ก็มีคำถามแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของซลาตันว่าซลาตันอยู่สโมสโมสรอะไรที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังในครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เราจะมีการอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากเอาไว้นะครับกับช่องเรามี Facebook Blockdit และ YouTube นะครับ สามารถติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีสามช่องทางเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะไปติดตามกันใต้โพสต์นี้ เราจะลงไว้ใต้โพสต์สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ